หรือเราจะซื้ออันนี้ไปบ่
แต่พี่ว่ามันก็โอเคนะ
อืม
ซื้อเรา มันมันเป็นมันเป็นอ่า ไอถาดนะเป็นกล่องอ่ะ
เออ เอาไหมล่ะ
ได้กิน ดูดีนะ มันมันเอาเอาครบคนก็ได้เอาเอารวมรวมกันก็ได้
เออชิ้นเท่าไหร่คะ
ชิ้นละสิบบาทค่ะ
เราก็เลือกแบบคะไป
อุ้ยแต่ พระอันเลยมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อืม
เอาเอาอย่างละชิ้นละชิ้นละชิ้นเป็นสิบชิ้น
เอา เอาสิ อย่างละชิ้นเป็นสิบชิ้นอย่างละชิ้นค่ะ
เอาสิบชิ้นเหรอคะ
ค่ะ
เอาค้าเลยใช่ไหมคะ
ค่ะเอาทุกอันเลยค่ะรวมก่อน แปด อันนี้อันนี้อันนี้สองอ่ะอันนี้อันอันนี้สองอันนี้สอง
เออ
นอกนั้นอย่างละชิ้นละชิ้นค่ะ
ขนมเค้กน่ากินมาก
มีมีกล่องใหญ่ไหมคะ ใช้กล่องกล่องเดียวเลยก็ได้ค่ะเป็นเป็นแบบนี้นะลองดูค่ะ
ตอนนี้เราซื้อเค้กนะคะ
อันนี้น่ารัก
สิบบาทน่ากินมาก